อ่ะข้อเจ็ดครับ จงพิจารณาว่าเซตในข้อใดบ้างเท่ากันฮะ และเซตในข้อใดบ้างไม่เท่ากันครับ เอ่อช่วยบอกพี่หน่อยว่าเซตเท่ากันคืออะไร
เซตที่ข้างในมันเหมือนกัน
เออหน้าตาเหมือนกันใช่ป่ะ อ่าหน้าตาเหมือนกัน จำนวนก็ต้องเท่ากันถูกป่ะ นะฮะหรือพูดง่ายๆข้างในเหมือนกันนั่นแหละที่น้องบอกถูกต้องละอ่ะมา A กับ B เท่าไม่เท่า
อ่าเท่า
เฮ้ย
เอ้ยไม่เอ้ยไม่ไม่ไม่เท่า
<laughs> ไม่เท่า A เป็นเซตจำกัด B เป็นเซตอนันต์ด้วยซ้ำไปถูกป่ะไม่เท่า
ครับ
อ่าไปต่อ เจ็ดจุดสอง ฮะ
ไปคือแบบจำนวนคู่ที่น้อยกว่าสิบมันจะ มันมี ศูนย์ลบสองลบสี่ไปด้วย
อย่ามีค่าติดลบด้วยมันก็เลย ไม่เท่า เห็นไหมณจุดจุดนี้เนี่ยน้องเริ่มมองเห็นแล้วว่าเวลาที่เราจะดูไอ้พวกนี้ข้อใดถูกข้อใดผิดอ่ะเราต้องดูเลขประมาณกี่ช่วงครับ สามช่วงก็คือช่วงที่เป็นค่าบวกช่วงที่เป็นค่า ศูนย์และช่วงที่เป็นค่า
ลบ
เออเก่งมากเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอย่างข้อนี้น้องอัตโนมัติเลยใช่ปะเมื่อกี้น้องดูเฮ้ยมันมีศูนย์นี่หว่าเฮ้ยมันมีติดลบนี่นะมันก็เลยไม่เท่ามา เจ็ดจุดสาม เอ่ออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ x เท่ากับ เจ็ด n n ก็คือ n อ่ะโอเคแปลว่ามันก็คือเป็นเจ็ดคูณหนึ่ง เจ็ดคูณสอง เจ็ดคูณสามไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวสุดท้ายคือสี่สิบเก้าใช่ไหมงั้นช่วยพี่หน่อยว่าเจ็ดคูณสี่เก้าได้เท่าไหร่
เออ
พี่ควรต้องเขียนอย่างนี้อ่ะ ท่องมาเก้า
เออ
เก้า ห้า สี่ ห้า เก้า หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด หก สาม หายสามทนหก เอ้ย
ไม่เท่ากันเท่ากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ คิดเลขเลขอะไรใช่ป่ะเท่ากัน
มันได้สามสี่สามสี่เก้าคูณเจ็ดได้สามสี่สาม
อ่า ซึ่ง เท่ากัน
เท่ากัน
อ่าใช่อันนี้เรียกว่าเท่ากันเท่ากันให้เขียนว่าอะไร
คือคือเอาจริง
ก็เขียนว่าเท่ากัน
ก็เขียน ก็เขียนในก็ให้ให้ครูเข้าใจ แต่ว่าผมแบบ เขียนเป็นแบบว่าอ่าเท่ากับกับแบบว่าไม่เท่ากับ
โอเค <laughs> โอเค อ่ะ เจ็ดจุดสี่ เอ่อ ตอนนี้เริ่มไม่ใช่วิชาเซตละแต่ว่าเริ่มเป็นวิชาแก้สมการแล้วใช่ป่ะ นะนะอ่า เอ่อ เจ็ดจุดสี่ คิดยังไงเนี่ยหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วน n เมื่อ n คือ n โอเค งั้นช่วยกันหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งใช่ไหม ตัวถัดไปก็คือหนึ่งลบหนึ่งส่วนสองตัวถัดไปก็คือหนึ่งลบหนึ่งส่วนสามตัวถัดไปก็คือหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่แล้วเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆใช่ป่ะหนึ่งลบหนึ่งส่วนหนึ่งคือศูนย์
ส่วนสาม
ตัวถัดไปก็คือหนึ่งส่วนสองตัวถัดไปก็คือเท่าไหร่วะ สองส่วนสามตัวถัดไปก็คือ เอ่อสามส่วนสี่งั้นเดาได้เลยก็คือสี่ส่วนห้าแล้วก็เงี้ยไปเรื่อยๆถูกไหม
ถูกครับ
ถูกครับ เอ้ยไม่เรียกว่าถูกเรียกว่าเท่ากันถูกไหม เป็นเซตอนันต์ทั้งคู่แล้วก็หน้าตาเหมือนกันเดะเลย เจ็ดจุดห้า ครับผม เอ่อโอเคต้องนึกไว้ในใจ z คือจำนวนเต็มอ่ะ x เป็นสมาชิกของจำนวนเต็ม x กำลังสองเท่ากับสามสิบหกมีไหมเอ่ย อะไรเอ่ย ใครเอ่ย หก หก คูณหกเท่ากับสามสิบหกถูกต้องจริงๆแล้วมันมีอีกตัวหนึ่งก็คือ
ลบหก
ลบหกคูณลบหกก็ย่อมต้องเท่ากับสามสิบหกเหมือนกัน ตกลงเท่าไม่เท่า
ไม่
ไม่เท่าเพราะว่า a มีสองตัว เยี่ยมมาก